รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงข้าราชการครู และบุคลากร ทางการศึกษาตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2568 ผู้รับการประเมินนายสันติ ฤทธิ์งาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสีงาม วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันด้านมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำการวิเคราะห์ปัจจัยภายในและภายนอกที่ส่งผลต่อการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดประชุมคณะครูทั้งโรงเรียน เพื่อวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติ O-NET NT RT ย้อนหลัง 3 ปี เพื่อค้นหาจุดแข็งและจุดที่ควรพัฒนา สำรวจความคิดเห็นของนักเรียนผู้ปกครอง และชุมชนเกี่ยวกับความคาดหวัง และความต้องการด้านคุณภาพผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง แต่มีความยืดหยุ่น และเหมาะสมกับบริบทโรงเรียนขนาดเล็ก โดยวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา และโครงสร้างรายวิชา ออกแบบโครงสร้างเวลาเรียนที่ยืดหยุ่น เอื้อต่อการบูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ และการจัดการชั้นเรียนที่มีครูไม่ครบชั้น จัดทำหลักสูตรแบบบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อลดความซ้ำซ้อนของเนื้อหา และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนที่มีครูจำกัด เช่นการบูรณาการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย สังคมศึกษา ออกแบบแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบคละชั้นในหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะมีครูไม่ครบชั้น การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้านทั้งด้านความรู้ทักษะ และคุณลักษณะ โดยออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ที่บูรณาการหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้เข้าด้วยกัน จัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างทักษะชีวิต และทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตในชุมชนได้อย่างมีคุณภาพ โดยเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงในสถานการณ์จริง การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการพัฒนาสื่อการสอนดิจิทัล ที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนเช่นบทเรียนออนไลน์ แบบทดสอบอิเล็กทรอนิกส์ และเกมการศึกษา ใช้สื่อเทคโนโลยีทางการศึกษาที่มีต้นทุนเดิมเช่น Google Classroom Kahoot เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ รวมถึงการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียน การสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา พัฒนาเครื่องมือนิเทศที่หลากหลายและเหมาะสม กับบริบทของโรงเรียน เช่น แบบสังเกตการสอน แบบประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ และแบบประเมินสื่อการสอน ดำเนินการนิเทศแบบกัลยาณมิตร โดยใช้กระบวนการ PLC การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพ การศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในรายวิชาต่างๆ ย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา ศึกษาผลการทดสอบระดับชาติ ONET NT RT เพื่อค้นหาจุดแข็งและจุดที่ควรพัฒนา แล้วกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มุ่งเน้นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชา ที่มีผลการเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ รวมถึงดำเนินการแก้ไขปัญหา และพัฒนาปรับปรุง การจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมจริยธรรมและความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติงาน สร้างค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นความถูกต้อง โปร่งใส ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากรและนักเรียน จัดให้มีระบบการตรวจสอบภายใน ที่เข้มแข็ง เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ปลูกฝังค่านิยม และคุณธรรมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะชีวิต เสริมสร้างทักษะการคิดการตัดสินใจ และการแก้ปัญหา ส่งเสริมประชาธิปไตย จัดตั้งสภานักเรียน และส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องสิทธิและหน้าที่ ส่งเสริมสุขภาพ จัดกิจกรรมกีฬา และนันทนาการเพื่อสุขภาพกายและใจที่ดี พัฒนาศักยภาพตามความถนัด สนับสนุนให้นักเรียนได้พัฒนาตามความสนใจและความสามารถพิเศษ 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา กำหนดนโยบายและกำกับดูแลการดำเนินงาน จัดสรรทรัพยากรและงบประมาณสนับสนุน ครูที่ปรึกษา ครูประจำชั้น รู้จักและเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองและให้การช่วยเหลือเบื้องต้น ครูแนะแนว ให้คำปรึกษาแก่นักเรียน และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ดำเนินการกำหนดนโยบายและกลยุทธ์การบริหารสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการ มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนได้แก่ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรม ในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา กำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการพัฒนานวัตกรรม จัดตั้งทีมงานพัฒนานวัตกรรม ที่ประกอบด้วยครูจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ออกแบบนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ วางแผนและกำหนดเป้าหมาย ศึกษาวิเคราะห์ความต้องการในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และบริบทของโรงเรียน กำหนดเป้าหมายและกลยุทธ์ในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือจัดทำแผนงาน และปฏิทินการดำเนินงานในการสร้างและพัฒนาเครือข่าย ประกอบด้วย เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน ภาครัฐและเอกชน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาระบบการให้บริการในสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นการสร้างความพึงพอใจ แก่ผู้รับบริการ ได้แก่นักเรียนผู้ปกครอง ครู บุคลากรทางการศึกษาและชุมชน โดยคำนึงถึงมาตรฐานความรวดเร็วความเสมอภาค และความเป็นธรรม 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรมและพัฒนาความรู้ทางวิชาการ เข้าร่วมการอบรมพัฒนาตนเองตามโอกาสที่ต้นสังกัดจัดให้มีการอบรม พัฒนาทักษะการสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Line Facebook Google Form นำความรู้และทักษะที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษา และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ประเด็นท้าทายเรื่องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ในการบริหารสถานศึกษา ที่จัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ดำเนินการวางแผนประสานความร่วมมือกับชุมชน ผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันสนับสนุนทรัพยากร และสร้างการรับรู้ร่วมกัน โดยมีความคาดหวัง ผลการเรียนทุกกลุ่มสาระวิชาเพิ่มขึ้นอย่างน้อย3%ครูผู้สอนมีนวัตกรรมการสอนในการจัดการสอน DLTV 1 นวัตกรรมต่อชั้นเรียน สถานศึกษามีบรรยากาศแห่งการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ด้วยนวัตกรรมการบริหาร สีงามโมเดล เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน โรงเรียนบ้านสีงาม โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามกระบวนการ PDCA การวางแผน จัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนสีงาม PLC โมเดล กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ และเป้าหมายร่วมกัน วิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหา และความต้องการของโรงเรียน การดำเนินงาน สร้างทีม PLC ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ หรือตามประเด็นปัญหาที่ต้องการแก้ไข นำแนวทางที่ได้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปปฏิบัติในชั้นเรียน การตรวจสอบ นิเทศติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุง นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ และวางแผนปรับปรุงการดำเนินงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดี ต่อยอด และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง